หวัดดีจ้าพี่น้อง หวัดดีมื้อเดียวเด้อจ้าเด้อ ทักทายจ้าพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าเนาะจ้าเนาะ ที่แวะมาชมช่องวันว่างยายหยองนะจ้าเนาะ วันนี้ยายหยองก็มาเลาะหาเห็ดถั่วจ้ะ มาอันแถวสนามหญ้าพี่น้องเห็นบ่ สนามหญ้าที่เขาเอาไว้เลี้ยงพวกหญ้าเอาไว้ตัดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง ยายหยองก็จะมาตามล่าเห็ดถั่วอีกจ้าพี่น้อง เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณนะจ้าเด้อที่รับชม ไปจ้า ไปชมกันเลย ว่ายายหยองได้เห็ดถั่วบ่ พี่น้อง ยายหยองเดินมาสักพักแล้วพี่น้อง ยายหยองจะหมุนไปเอาเห็ดถั่วเด้อบัดนี้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย เพิ่นคือมาขึ้นข้างในแท้เนาะบัดนี้ โอ้ย ไม้เกือบจิ้มตายายหยอง โอ้ย นี่ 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 พี่น้อง เจอแล้ว ดอกบักยังงามเลยพี่น้อง เห็นบ่ เจอแล้วจ้า เห็ดถั่วดอกแรก แหกหมาน เก็บเนาะจ้ะเนาะ นี่ เบิ่งก่อนมันดำบ่ โอ้ย ดำ เดี๋ยวยายหยองไปตัดเอาจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ข้างในอีกสองดอก เห็นบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ สองดอก เดี๋ยวยายหยองมุดไปเอาพี่น้อง โอ้ย มุดไปทางใดน้อยเนาะ สามดอกงามปานนะ ต้องเข้าไปเอาพี่น้อง ต้องเข้าไปเอา โอ้ย แหวกหญ้าก่อน แหวกหญ้าก่อน กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อึบอึบ เอา เดมือยาวๆ ไปเอาจ้ะพี่น้อง ได้ละ นี่ พลาดไม่ได้จ้ะพี่น้อง พลาดไม่ได้ อึบ โอ้ย มันอยู่ลึกคักลึกแน่ เอา ถอยหลังมาเจออีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ ขามาเด้งใดนี่ นี่ เก็บ นี่จ้ะ ดอกงามๆ เลย ไปไปไป ใส่ถุง ตัดหม่องดำๆ ออกพี่น้อง อึ๊บ วันนี้ยายหยองบ่ต้องเดินกลับบ้านไปเอาถุงจ้ะพี่น้อง เตรียมมาพร้อมเรียบร้อย กองไว้ก่อน เดี๋ยวมาตัดขา กว้างคักกว้างแน่ นู่น ตรงโบสถ์ที่อันยายหยองอยู่จ้ะ โอ้ย ดีดี โอ้ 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 เดี๋ยว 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 โอ้ย กำลังขึ้น นี่พี่น้อง กำลังขึ้น เดี๋ยวเดินไปเอามีดมาตัดเอาพี่น้อง มีดตัดเอาเลย ถอนได้ปะ อยู่โป่งหญ้าพี่น้อง อยู่โป่งหญ้า เก็บก่อนเด้อบัดนี้ โอ้ย ใบหญ้าบังพี่น้อง โอ้ย กำลังขึ้นเลยนะ ได้แล้ว ถอนได้อยู่ ถอนได้อยู่ กำลังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้สามดอก นี่จ้ะ สามดอกเลย งัดมาทั้งพวงเลยบ่พี่น้อง งัดได้บ่ เอา งัดได้อยู่จ้า นี่ เอาไปรวม เอาไปรวมกันพี่น้อง อึ๊บ โอ้ย เกือบเหยียบ เสียดายตายเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเหยียบเนี่ย กองไว้นี่ กองไว้นี่ เดินหาตัวบัดนี้พี่น้อง ถ้ามันมีก็สิมีไปเรื่อยๆ บัดนี้ เห็ดอะไรล่ะนี่ เห็ดเมาเด้อพี่น้อง นี่ น้ำแก่จะเป็นแบบนี้ โอ้ย เจอละ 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 ในป่า ในป่า โอ้ ปีกายนี่ยายหยองบ่ได้มาหม่องนี้เด้นี่ บ่คิดว่าจะมี นี่ ดอกงามๆ เด้อจ้ะพี่น้อง นู่นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ อยู่ข้างในนู่น ไปเก็บก่อนนะ มันยังบ่ดำ ไหนเบิ่งดู ขอชมหน่อย โอ้ย ดำแล้วพี่น้อง บ่เอาจ้ะ ได้ดอกนี่แหละ ดอกสวย เดี๋ยวยายหยองจะย่างไปให้สุดทางนู้นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขอไปเอากระเป๋าก่อน นี่จ้า ได้แล้ว ตัดขาพี่น้อง ตัดขา ขี้คร้านเอาดินไปนำจ้ะพี่น้อง ตัดขาให้เบิ่งซ้ำนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ยายหยองเอาไม้โซฟี่มาจ้ะ ไม้เซลฟี่ โอเคจ้ะ อันนี้คู่เหมือนเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คู่เหมือนเห็ดถั่วจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีขน ห้ามเก็บเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ บ่มีขน เดี๋ยวยายหยองมาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เปรียบเทียบกันให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดถั่ว อันนี้คู่เหมือน อันนี้กินบ่ได้จ้ะพี่น้อง ห้ามเก็บเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แม่นจ้ะ นี่ ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเด็ดมาให้เบิ่ง นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ ผิวเรียบจ้ะ กินบ่ได้เด้อจ้ะ อันนี้คู่เหมือนจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง